ายคนน่ะสร้างบ้านให้คนอื่นน่ะมาเป็นร้อยร้อยหลังแล้ว แต่ทำไมไม่เป็นเจ้าของโครงการเองล่ะ บางทีอ่ะมันติดอยู่อย่างเดียวนะ ติดอะไรรู้ปะไม่มีเงินเนี่ยพอติดไม่มีเงินไปต่อไม่ได้จ้ะแล้วทำยังไงอ่ะสุดท้ายก็เป็นได้แค่ผู้รับเหมาทำให้คนอื่นรวยสินะ ใครที่มีปัญหาเนี้ยอยากบอกเลยว่าวันนี้ถ้าคุณมีความสามารถ คุณมีทีม ถ้าขาดอย่างเดียวคุณไม่มีเงิน แล้วคุณคิดว่ามันไปต่อไม่ได้ ลองคิดแบบนี้นะ ถ้าโปรเจกต์คุณดี ถ้าทำแล้วมีกำไรทำไมจะไม่มีคนอยากสนับสนุน หรืออยากเอาเงินให้คุณมาทำโครงการจริงไหมพี่ก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่เริ่มต้นจากแบบไม่มีเงิน แต่ไปเจอที่แปลงหนึ่งสวยมากเลย แล้วทำบ้านขายทำกำไรได้หลังละ 3-4 แสน แล้วพี่ก็นำเสนอนายทุน สุดท้ายนายทุนให้ตังค์พี่มาพี่ให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ย และพี่ก็สามารถทำกำไรจากบ้านที่พี่สร้างขายได้ แบบเนี้ย win-win สุดท้ายจบสวยค่ะ ทุกคนทุกคนได้สิ่งที่ต้องการ และพี่ก็ได้เป็นเจ้าของโครงการตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ใครที่วันนี้มีไอเดียดีๆ มีความสามารถ มีทีม แต่คุณติดปัญหาเรื่องไม่มีเงินมาปรึกษาพัฒเพราะว่าพัฒอะปัจจุบันนะคะ อยู่ฝ่ายการระดมทุนงานโครงการโปรเจกต์ต่างๆ ที่น่าสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ